ออกมาแล้วก็ท่านผู้ชมนี่ครับ น้องต้นข้าว กำลังจะมาแล้วคนแห่เข้าไปด้านหน้า
เกล้า เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่างป่าดง หรือไพรพองทรงสู้ ดันดอน ผิวกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานน้ำไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี ไม่ยิ่งสิ่งใดเหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่งพักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยเห็นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดย้ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเสียงปรบมือ เดี๋ยวขออนุญาตทักทาย ขอเสียงไมค์ลงหน่อย ขอบพระคุณค่ะ อะไรนะคะ รู้ได้ไงว่าหนูจะพูดว่าพ่อแม่ เปลี่ยนดีกว่า พี่พี่ พี่พี่ได้ไหม เห็นหน้าเห็นตายังแบบว่าสะสวยยังเด็กอยู่เลยนะคะ ก็เลยเรียกพ่อพ่อแม่ไม่ได้หรอมั้งคะเนี่ย นึกว่างานวันเด็กนะคะเนี่ย มีจับของขวัญมาคะเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่จ๋า เอาใหม่เอาใหม่ เสียงเบาไปหนูว่าคนเยอะต้องดังกว่านี้ แฟนเพลงโคราชจ๋า โอ้โห ขออีกทีได้ไหมคะ ด้านหลังไม่ได้ยินเลย แฟนเพลงโคราชจ๋า เสียงประมือดังๆให้รายการดวลเพลงชิงทุนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรับมงกุฎก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สายสะพาย มีมงกุฎก็ต้องมีสายสะพายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หนูจะเป็นนางงามอยู่แล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ โอ้ดูทุกวันเลย ขอบพระคุณมากค่ะ หนูก็ดูทุกวันค่ะ หนูดูทุกวันเลย ดวลเพลงชิงทุนนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสัญญากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะร้องบทเพลงต่อไป เราจะมาทำสัญญากันว่าทุกๆวันนะคะ ทุกๆเย็น
อันนี้นะช่วงมอบรางวัลนะครับ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์
นี่ใส่
เราจะทานอาหารเย็นนะคะที่บ้านกับครอบครัว
ใส่ไอ้นี่ไปแล้วนะมงกุฎ นี่ยิ้มหูชู
แล้วเราก็จะดู
ชูอยู่ด้านซ้ายนะครับคือ
รายการ
คนแน่นมากครับ กว่าจะมอบรางวัลได้
ใช่ สัญญากันแล้วนะคะ ต้องดูเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ เผื่อเผื่อนะคะ ดูดูดูไปทุกๆวัน เผื่อวันหนึ่งเห็นต้นข้าวไปนั่งอยู่ในรายการ ดีไหมคะ พูดไว้ก่อนนะคะ เผื่อรายการดวลเพลงได้ยินนะคะ จะได้เอาหนูไปนั่งด้วย <laughs> พี่ๆทีมงานจ๋า อย่าลืมให้หนูไปด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะว่าแม่แม่ เสียงปรบมือให้พี่ๆศิลปินทุกท่าน และทีมงานทุกคนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้พี่ๆน่ารักมากเลย พี่ๆทีมงานด้วยนะคะ วันนี้หนูดีใจมาก ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดโคราชนะคะ มีพี่น้องแฟนเพลงพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ หางานหนูมาเยอะมากที่จังหวัดโคราช ก็เหมือนจะเป็นครั้งแรกปะคะ ใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรก ปีหน้า รับรองว่าได้เจอกันแน่นอนนะคะ ปีหน้า อีกอีกเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ อีกเดือนหนึ่งเนาะปีหน้า ได้เจอกันแน่นอนนะคะ โคราชได้เจอกันบ่อยๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะ แก่ตัวหนูแล้วก็ครอบครัวหนูทีมงานนะคะ มากๆเลย เพราะว่าหนูเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสไปกราบ ไปกราบอะไรคะ ย่าโม ใช่ หนูไปกราบย่าโมมาแล้วไปร้องเพลงให้ท่านฟังมานะคะ ใช่ แล้วไปลอดซุ้มมาด้วยนะคะ <laughs> ใช่ไหมลอดซุ้มนี่เขาลอดกันทำไมนะคะ ได้มีแฟนเป็นคนโคราช ตายละ ตอนลอดก็ไม่รู้ความหมายซะด้วยสิคะเนี่ย <laughs> รู้งี้จะลอดสักสิบห้าครั้งค่ะ ลอดไปลอดกลับลอดไป <laughs> คนโคราชน่ารักนะคะ สำเนียงก็เพราะเพราะ มาโคราชนะคะ มาโคราชพลาดไม่ได้เลย ที่จะมอบบทเพลง เพลงนี้ค่ะ โห รู้ใจเหลือเกิน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวรับรางวัลไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เอาน้องมารับรางวัลแล้วครับนี่ตอนนี้ใส่สายสะพายข้างก่อนนะฮะแล้วก็จะต่อด้วย
ช่วยกันร้องดังๆนะจ๊ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ โห เฮียหมู เสียงปรบมือให้เฮียหมูหน่อยจ้า
โอ้นี่หนึ่งมอบแล้วท่านผู้ชม มาลัยนี่เจ้าหน้าที่ต้องรีบมาช่วยเลยครับมาลัยพวงใหญ่นะหนึ่งหมื่นนี่
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา
ต้นข้าวแฟนคลับ
แทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ยา ลูกทิ้งแผ่นดินที่สานจากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน ขอบคุณค่ะ เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้ลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแพรวไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินเบื้อง ย่าตน คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพพงา คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน มีลมด้วย เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรี วีรชน ใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยาต ลานขอบคุณค่ะ จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยานจะอยู่อีสาน เป็นหลานยาโม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานยา โม ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือพวงมาลัยนะคะ มีลมด้วย น่ารักจังเลย ฝนก็ไม่ตกนะคะเนี่ยต้องมีลมด้วยเหรอคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ พ่อแม่จ๋าหนูขอพูดอะไรสักนิดนึง ก่อนที่จะลากันไปในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะ อะไรอะคะ ไม่ให้ลาซะด้วย ตายแล้ว งั้นหนูไปบอกพี่ทีมงานก่อน เขาไม่ให้หนูกลับบ้านนะคะพี่ๆ ทำไงดี นอนโคราชเลยค่ะ คืนนี้ไปตามหาเลยหนูอยู่สักโรงแรมนึงแล้วแถวเนี้ย หนูจะบอกว่าเอาขออนุญาตวางก่อนได้ไหมคะ ลมค่อนข้างหนักนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้ามขึ้น เดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นหน้านะคะ หนูอยากจะบอกว่าอยากจะพูดนะคะว่า เทปแรกเนี่ยที่หนูลากลำโพงนะคะ เปิดหมวกเข้าไปในรายการดวลเพลงชิงทุน วันนั้นหนูก็ เป็นเพียงนักร้องเปิดหมวกนะคะ เป็นนักร้องสมัครเล่น ที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พูดเน้อๆเทปแรก แต่ว่าวันเวลาผ่านไปนะคะทำให้หนูได้มีประสบการณ์มากขึ้น ได้ขึ้นเวที มีโอกาส ได้เจอกับพี่ๆทีมงานนะคะ ได้รับ คำสั่งสอน คำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่านนะคะ จนทำให้หนูมีวันนี้นะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ถ้าไม่มีรายการดวลเพลงชิงทุน ถ้าหนูสัญญา ว่า ต้นข้าวสุปริยา จะมอบเสียงเพลงนะคะ แล้วก็จะรับใช้ แฟนเพลงทุกท่านตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ ฝากบทเพลงสนุกสนุกนะคะให้พ่อแม่ช่วยกันร้องช่วยกันขยับเนื้อขยับตัวด้วยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า ค่ะอยากเห็นคนน่ารักโบกมือโบกไม้จังเลยค่ะคนโคราช ขอบคุณค่ะ ฝนตกบ้านน้องฟ้ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืมก็พี่จะลืมเมื่อลาไกล เอ้า ไปดูเดือนต่างดาวไปเลสาวบ้านไหนหมูนี่ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่บอกกงกง ขอบคุณค่ะ รักเล่นนะรักแท้หรือว่าแค่คำคำกวนตกหลุมรักหัวซักกะมัมว่าใจพี่แห้งแรงลง แรงลง พอดอกรักแรกไม่ทำมาเทอยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายแล้ววันละปล่อยให้น้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี่ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยเคยฝากคิดถึงกัน คิดถึงกัน ขอบคุณค่ะขอเสียงคนโคราชหน่อยจ้า โหน่ารักจังเลย เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจะจะรอทุกวัน ทุกวัน งานคงยุ่งนิดหรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรคอยนาน คอยนานคิวเท่าไรคอยนา
วันนี้โคราชแตกนะคะ
น
โคราชแตกคนเยอะมาก
จะรักหรือจะหลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝัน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 ขอบคุณค่ะ หมดรักก็บอกไม่ว่ากันจะได้เลิกฝันให้เสียเวลาเสียเวลาพร้อมกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ บอกความ ไม่ได้ยินเลยจ้า คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป จะบอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูทั่ว ขอบคุณค่ะ แค่นี้อยู่ด้านข้างเวทีเลย ขอบคุณค่ะ เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจะจะร ทุกวัน ทุกวัน งานคงยุ่งนิดหรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรคอยนาน คอยนานคิวเท่าไรคอยนาน จะรักหรือจะหลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา เสียเวลา รอบสุดท้ายแล้วจ้า ขอความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ไม่โทรหาเป็นอัน ที่บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูทั่
อันนี้ก็
ว
จบแล้วนะครับ มีเพลงเร็วหนึ่งเพลงนะครับนี่ขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ที่มาชมทุกท่านนะครับ ในคลิปที่ ดวลเพลงชิงทุนนะฮะตลาดเซฟวันโคราช